ถ้าต้องการคุณแม่ป้อนข้าวป้อนน้ำให้นม เชิญ
พี่เป็นไอคอนของเด็กๆหลาย ๆ คน พี่สามารถ
เฮ้ยเป็นยูเหมือนกัน
น่า Look at the Instagram follower, check it out.
Oops. ไม่อยากตัดใครออกมันยากจังเลยอะวันนี้อะ
คุณน้องคะถอดเสื้อหน่อยค่ะ
หน้าน้องหน้ามาก มันฟิน